ค้นพบพรสวรรค์ผ่านลายนิ้วมือ สถาบัน BrainTen สแกน ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ลายนิ้วมือ ใช้สำหรับสแกนลายนิ้วมือ เพื่อค้นหาศักยภาพที่ซ่อน พรสวรรค์ที่มีของบุคคลได้ มีความแม่นยำและทรงประสิทธิภาพมาก มาดูประโยชน์หลักๆ ที่จะได้รับ
3 ประโยชน์หลักที่ได้รับจากการสแกนลายนิ้วมือ และผลรายงานวิเคราะห์แต่ละบุคคล ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในการช่วยให้เราเข้าใจตนเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และยังนำไปสู่การวางแผนพัฒนาตนเองในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปแล้วผลรายงานนี้จะช่วยให้คุณได้ทราบข้อมูลที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. รู้จักตนเองอย่างลึกซึ้ง บุคลิกภาพและนิสัยทำให้คุณเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อน และแนวทางการพัฒนาตนเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ศักยภาพ ทราบถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สไตล์การเรียนรู้ เข้าใจวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ ความสามารถทางสมอง ทราบถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของสมองในแต่ละส่วน และสามารถปรับปรุงการทำงานของสมองได้ ความฉลาดหลายมิติ เข้าใจความฉลาดในรูปแบบต่างๆ ที่ตนเองมี และสามารถพัฒนาความฉลาดเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม 2. วางแผนอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกสายอาชีพ สามารถเลือกสายอาชีพที่เหมาะสมกับความถนัดและความสนใจของตนเองได้อย่างแม่นยำ พัฒนาตนเอง วางแผนพัฒนาตนเองในด้านที่ต้องการปรับปรุง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในชีวิต เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสไตล์การเรียนรู้ของตนเอง ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. เพิ่มความมั่นใจและลดข้อกังวลหลายด้าน เมื่อรู้จักตนเองดีขึ้น จะทำให้มีความมั่นใจในการตัดสินใจและลงมือทำสิ่งต่างๆ ลดความเครียด การรู้จักตนเองจะช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับในจุดอ่อนของตนเองได้ดีขึ้น ทำให้ลดความเครียดและความกังวลลงได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจตนเองจะช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น สรุปแล้วผลรายงานวิเคราะห์แต่ละบุคคลเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริง และวางแผนอนาคตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ
ค้นพบพรสวรรค์ผ่านลายนิ้วมือ สถาบัน BrainTen สแกน ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ลายนิ้วมือ
BrainTen Scan. Map your brain best.